Siriraj แห่งนี้ นับนานร้อยปีที่กำเนิดมา สานตามรอยพระ Mahidol องค์พระบิดาแห่งชาวแพทย์ไทย
Siriraj สร้างสรรค์
Siriraj สร้างสรรค์
ปณิธานร่วมกันยึดมั่นหทัย
สร้าง
บริบาลรักษาทุกผู้ทุกวัย ไร้โรคไร้ภัยสุขกายสรา
พวกเราเหล่าล้วนภูมิใจ อยู่แห่งไหน ไกลไกลยังผูกพัน
รักเกียรติเชิดชู
สถาบันยึดมั่นปฏิญาณสัญญา Siriraj เกริกไกร
Siriraj เกริกไกร
ศิริใจมุ่งไกลสุดฟ้า บริการด้วยคุณภาพพัฒนา ล้ำเลิศวิชาศรัทธาทั่วไทย
สารตามรอยพระ Mahidol องค์พระบิดาแห่งชาวแพทย์ไทย นี่คือส่วนหนึ่งของเพลง Siriraj อันมีความหมายยิ่ง ต่อแพทย์ Siriraj ทุกคนในปีนี้ พวกเราชาว Siriraj ได้กลับหวนสู่บ้านเก่าของเราก็คือ Siriraj เป็นพิเศษเนื่องในโอกาสครบ 120 ปีโรงเรียนแพทย์ Siriraj ซึ่งมีกิจกรรมต่างๆมากมาย ขณะนี้ผมอยู่ที่ห้อง Mahidol อดุลเดชบนชั้นที่ 4 ของหอสมุด Siriraj ครับ ซึ่งปัจจุบันนี้หอสมุด Siriraj ได้รีโนเวทจนทันสมัย สู่สากล ผมมีความภาคภูมิใจ ที่เป็นศิษย์เก่า Siriraj เช่นเดียวกับศิษย์เก่าทุกๆท่านครับ วันนี้เป็นโอกาสดีครับที่กว่า 120 ท่านของศิษย์เก่า Siriraj ได้มีโอกาสมาพูดเปิดอก พูดถึงความรู้สึกต่างๆ ความประทับใจ และความภูมิใจต่อสถาบัน Siriraj ในโอกาสที่ 120 ปีโรงเรียนแพทย์ ศิษย์เก่า Siriraj ได้คืนสู่เหย้ากันมากมายเป็นพิเศษ ในปีนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ต่อศิษย์เก่า Siriraj รุ่นน้องๆเนื่องจาก ศิษย์เก่า Siriraj ตั้งแต่รุ่น 40 กว่า อายุปัจจุบันนี้ก็กว่า 90 ปี ได้มีโอกาสได้พูดแสดงความห่วงใยต่อน้องๆ Siriraj ทุกคนครับ
Siriraj แห่งนี้ นับนานร้อยปีที่กำเนิดมา
ในฐานะศิษย์เก่าคนหนึ่ง ที่เมื่อข้ามฟากไปแล้ว บังเอิญผมเรียนอยู่เตรียมแพทย์จุฬา นะครับเมื่อ 10 แล้วก็หลังจากนั้นข้ามฟากไป Siriraj ลงเรือข้ามฟากรับน้องใหม่ ก็สิ่งแรกที่เห็นแล้วก็ประทับใจอย่างยิ่งก็คือ คำของสมเด็จพระราชบิดา นะครับได้มีโอกาสที่จะไปกราบ พระรูป พระอนุสาวรีย์ของท่าน นะครับแล้วก็จำมาจนกระทั่งบัดนี้แล้วก็คงจะจำไปตลอดชีวิต ก็คือให้ยึดถือประโยชน์ของตนเอง เป็นอันดับสองประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นอันดับที่หนึ่ง เราก็ยึดถืออย่างนี้มาตลอด นะแต่ว่าต้องเพิ่มเติมเข้าไปให้เข้มขึ้น ลาภเกียรติยศสุขจะเกิดกับตัวท่านเอง หากท่าน ทรงไว้ซึ่งธรรมะแห่งอาชีพ ให้บริสุทธิ์ ขีดใต้คำว่าทรงไว้ซึ่งธรรมะแห่งอาชีพให้บริสุทธิ์ ครับเราก็ยึดถือมาตลอด เราก็มีความประทับใจภูมิใจ เพราะว่าในชีวิตนั้น สิ่งที่ต้องการก็คือความเป็นแพทย์ แล้วก็ต้องเป็นแพทย์ที่ดี เป็นแพทย์ที่ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้ ทำประโยชน์ให้กับมนุษย์ได้ สมดั่งปณิธานของพระองค์ท่าน แล้วก็โชคดีสมัยที่ผมรับน้องใหม่ จำได้ว่าสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช พระองค์ท่านได้เสด็จ เป็นงาน รับน้องใหม่ด้วยคืนนั้นนะครับแล้วก็ทราบว่ามาหลายๆทุกปีก็จะมีหลายพระองค์ได้เสด็จนะครับ ผมอยากจะเรียนถึงว่า Siriraj 120 ปีเนี่ย นะครับ ก็ นับไปแล้วเนี่ยบังเอิญผม จบมาแล้วก็มาอยู่กระทรวงสาธารณสุข เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า ใกล้เคียงกับ Siriraj ก็คือโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา 119 ปี นะฮะ ซึ่งก็ตามกันมาแต่ความภูมิใจใน Siriraj นะฮะ ก็มีมาตลอด แต่ทำอย่างไรที่เราอยากจะเห็น Siriraj ซึ่งถือว่าเป็นถิ่นกำเนิดบ้านเกิดของเรานะ นั้น จะมีโอกาสที่จะ สู่ในระดับทั้ง ความเป็นประเทศมีอยู่แล้ว สู่ระดับสากล ในทุกๆประเทศนะครับ ผมมอง Siriraj ในหลายมุมครับ ในฐานะที่เป็นศิษย์เก่า แล้วก็เคยอยู่กระทรวงสาธารณสุข มาเนี่ย นะเราก็อยากจะเห็นมุมต่างๆ Siriraj เองเนี่ย มีของดีๆเยอะมาก นะฮะตาม วิสัยทัศน์ของคณะแพทยศาสตร์ Siriraj แต่ในมุมมองของผมผมอยากจะเห็นอยู่ 8-9 ประการ นะครับประการแรกคือ ด้านการ บริหาร ประการที่2ด้านการบริการ ประการที่3ด้านวิชาการ แต่ผมมองแค่นี้นั่นมันเป็นหลักทั่วไปด้านวิชาการ Siriraj ควรจะเป็นเลิศ ควรที่จะเป็นเก่ง ในงานวิชาการมากๆนะครับซึ่งจะเป็นต้นแบบให้กับทุกคนทุกองค์กร ที่เป็นแพทย์และก็ ไม่ใช่แพทย์ได้นำไปปฏิบัติ คำว่าไม่ใช่แพทย์อาจจะเป็นทันตแพทย์เภสัชกรหรือพาราเมดิก ผู้ร่วมงานทั้งหลายได้นำไป เพราะฉะนั้นด้านวิชาการด้านนี้ต้องเข้มแข็ง ซึ่งเชื่อว่า Siriraj ก็มีอยู่แล้ว แต่ผมกำลังมองว่า ด้านวิชาการด้านนี้ ก็ต้องมุ่ง ไม่ใช่ว่าเฉพาะ Siriraj อย่างเดียวอาจจะจับมือกับหน่วยงานอื่นก็ได้ ในการที่จะคิดค้นหรือทำอะไร แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัย นั่นด้านวิชาการด้านบริการก็ต้องมี นะครับ ต้อง มีไว้เพื่อที่จะ รับใช้สังคมส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็คือ ไว้บริการเพื่อที่จะเป็นตัวอย่างรูปแบบ หรือในเรื่องการทดลองในเรื่องการวิชาการ เรื่องการวิจัยเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีคนไข้เข้ามาใน Siriraj ก็หมายความว่ามันก็ไม่มีอะไรที่จะให้นักเรียนได้ศึกษานักศึกษาแพทย์ได้ศึกษา ในสองประการนี้ ก็จัดสัดส่วนแต่เหนือสิ่งอื่นใดนั้นก็คือด้านบริหาร คณะแพทย์ คณะผู้บริหารของ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลหรือโรงพยาบาลศิริราช เก่ง ทีมงานเก่งทุกคน แต่ผมอยากจะให้มุ่งสู่ ทั้งสองด้านคือด้านบริการด้านวิชาการและด้านอีกด้านหนึ่งคือด้านวิจัย ด้านที่4คือด้านศึกษาวิจัย เพราะฉะนั้นบริหารอย่างไรเพื่อให้บรรลุด้านบริหารด้านบริการด้านวิชาการและด้านวิจัย โดยใช้สัดส่วนที่เหมาะสม นะครับ และสำคัญอย่างยิ่งเรื่องวิจัยเนี่ย ผมกำลังมองดูต่อไปว่า ครูบาอาจารย์ศิริราช หรือ ทีมงานทั้งหลายเก่ง แต่ต้องรักษาไว้ นะอย่าไม่อยากให้ คนเก่งๆเนี่ยไปสมองไหล หรือมุ่งไปสู่ที่อื่น นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้านวิจัยเนี่ย ในฐานะที่เป็นโรงเรียนแพทย์ เป็นโรงเรียนแพทย์แห่งแรก120 ปีจะบอกว่ามีวิจัยอะไรที่เก่งๆออกมา อันนั้นเป็นสิ่งที่สามารถของเรามีอยู่แล้วในระดับประเทศระดับนานาชาติ เรารู้ว่าครูบาอาจารย์ได้ทำวิจัยที่จะ ค้นพบอะไรมากมาย แต่บางครั้งอาจจะจำกัดด้วยหลายปัจจัย แต่ปัจจัยหลักที่สำคัญที่สุดงบประมาณ เพราะฉะนั้นผู้บริหาร ต้องสรรหางบประมาณ ให้มากที่สุดเพื่อจะมาให้ครูบาอาจารย์ทำวิจัย ไม่ใช่ปล่อยให้ นักวิจัยไปขอทุนหาเงินเอง ตรงนี้อาจจะเสียเวลาเกินไปนะครับ เรื่องถัดไปเรื่องที่5นอกจากบริหารบริการวิชาการวิจัยแล้ว เรื่องที่5นี่ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญ ขณะนี้ศิริราชมุ่งเข้าสู่สากลแล้ว แต่ผมไม่อยากให้ศิริราชลืมภูมิปัญญาเดิม หมายความว่าเรื่องที่5นี้เป็นเรื่องของภูมิปัญญาไทยแท้ๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องแพทย์แผนไทย หรือแพทย์ทางเลือก ซึ่งแน่นอนในอดีตเรามีครูบาอาจารย์ที่เรามีภูมิปัญญาอย่างเยอะแยะ แต่ให้โอกาส กับครูบาอาจารย์ ทีมงานได้มีโอกาสเสนอ หรือได้ดำเนินการในส่วนนี้ เพื่อที่จะเป็นคู่ขนาน เพราะว่าอะไร เพราะถ้าเรามุ่งอยู่แต่แพทย์แผนปัจจุบันหรือแพทย์ทางตะวันตก เราลืมแพทย์ตะวันออกเราลืมแพทย์ในส่วนอื่นที่เราคิดว่ามีองค์ความรู้เยอะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของแถบอะไรก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นอินเดียหรือแถบตะวันออก ความรู้องค์ความรู้เหล่านี้สำคัญผมอยากจะให้ศิริราชได้มีจุดนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะอย่างประเทศใหญ่ๆอย่าง จีนเองเนี่ยเขา มีกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งแยกจากกระทรวง แพทย์แผนจีนเลย นะแผนปัจจุบันกับแพทย์แผนจีนแยกจากกัน แต่เราอยากจะให้มีภูมิปัญญาในส่วนนี้ให้มากที่สุดแล้วภูมิปัญญาเหล่านี้จะเป็นตัวช่วยเยอะ เราจะเห็นว่าในหลายโรคไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคเรื้อรังทั้งหลายโรคมะเร็งอะไรเรื่องภูมิปัญญาเหล่านี้จะมีโอกาสช่วยได้มากมายนะครับนั่นคือเรื่องที่5เรื่องที่6ครับผมเนื่องจากว่าเราเป็นศิษย์เก่า นะศิษย์เก่าศิริราช ทุกคนได้รู้จักศิริราช นะโดยเฉพาะโรงเรียนแพทย์รู้จักหมดแต่ผมอยากจะให้ศิริราชนั้นได้มีโอกาสรับใช้สังคมเช่นเดียวกัน พูดง่ายๆก็คือ สังคมเองก็ต้องรับรู้ว่าศิริราชไม่เฉพาะในประเทศต่างประเทศด้วย หมายความว่าเป็นศิริราชแบรนด์เป็นแบรนด์ศิริราช ถ้าพูดถึงศิริราช นะ ทุกคนได้รู้จักทั่วโลก นะทุกคนได้รู้จักทั่วโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าในส่วนนี้ อะไรที่จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ พี่น้องประชาชนได้เข้าใจได้รู้จัก และทุกคนมีความประทับใจ รับผิดชอบต่อสังคมซึ่งขณะนี้ศิริราชทำแล้วนะฮะแต่ว่าใน section นี้ในส่วนนี้อยากจะให้กว้างขึ้นนะครับประการที่7เรื่องของ ที่ผมอาจจะมองออกไปก็คือเรื่องของโอลิมปิก แต่ความจริงก็คือเรื่องของทั่วโลกเรามีคณิตศาสตร์โอลิมปิกเรามีชีวะโอลิมปิกเคมีโอลิมปิก ด้านการแพทย์โอลิมปิกเราผมเชื่อ โดยความรู้ความสามารถ แพทย์ไทยไม่น้อย ไม่แย่ไปกว่าคนอื่นดีกว่ามากมาย ขอให้เขาเหล่านั้นได้มีโอกาสที่จะอยู่ในเวทีของโลก ครูบาอาจารย์ของเรา นักศึกษาแพทย์ของเรา ได้มีโอกาสที่จะไปแสดง มากมายในทั่วโลกนะครับไม่ใช่เฉพาะแต่ในเอเชียของเรา อันนี้ผมคิดว่าตรงนี้ เป็นสิ่งที่เป็นไปได้ ผมอยากจะเห็นแพทย์จากศิริราชสักคนหนึ่ง รับรางวัลโนเบล เราเห็นแพทย์ศิริราชเรา ได้รับรางวัลหลายแห่งเม็กไซไซ รางวัลเจ้าฟ้า Mahidol หรือรางวัลต่างๆมาก็เยอะ แต่สักวันหนึ่งเราคิดว่าคงไม่เกินไม่นานนี้ อยากจะให้ของเราเนี่ยได้รับรางวัลโนเบลบ้างอย่างนี้เป็นต้นนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของศิษย์เก่าเรื่องที่8ศิษย์เก่าทุกคนที่จะออกไปเนี่ย นะฮะ ผมคิดว่า ทุกคนที่จบศิริราช อย่างน้อยต้องมีจิตสำนึกที่จะรับใช้ สังคม ให้มีจิตสำนึกหรือหัวใจที่จะให้บริการ ไม่ใช่ว่าจบแล้ววิชาการความรู้ดี โอกาสที่จะรับใช้สู่สังคมน้อย หรือมองกลุ่มพวกหรือมองตัวเองเป็นหลัก อย่างนั้นไม่ได้ ให้เขาระลึกเสมอว่าคำของสมเด็จพระราชบิดาที่ได้สั่งสอนมาเป็นอมตะนิรันดร์กาล แต่ท้ายที่สุดนั้นจะอยู่ได้ด้วยจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพ นะครับอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่9ก็คือ ผมในฐานะที่ได้ไปเห็นพิพิธภัณฑ์ของ Siriraj คลองดอนของเรา เราอยากจะเห็นมากๆก็คือ อยากเห็นพิพิธภัณฑ์ด้านการแพทย์ ตั้งแต่ในยุค จนกระทั่งถึงปัจจุบัน เท่าที่หาได้เป็นมิวเซียมขนาดใหญ่ เป็นสถานที่ที่จะ โชว์หรือภูมิใจเป็นแหล่งศึกษาความรู้ เพราะฉะนั้นมิวเซียมตรงนี้หรือพิพิธภัณฑ์ตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ระดับชาติหรือพิพิธภัณฑ์ของคนไทยแท้ๆสามารถจะโชว์ได้ทั่วโลก ใครมาก็มาได้แล้วผมเชื่อว่าภูมิปัญญาของคนไทยของเรา นะผมได้มีโอกาสไปเห็นตามอาจารย์หมอประสบรัตนากรไปดูที่อิตาลีเขาจะมีพิพิธภัณฑ์ด้านนี้โดยตรง นะไปฝรั่งเศสก็ไปดูซึ่งคิดว่าของเราน่าจะมี ผมอยากให้มีที่ Siriraj โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามีสถาบันตอนนี้กำลังขยายขึ้นมาเยอะมากเลยเนี่ยนะอยากให้เป็นองค์ประกอบที่ ครบถ้วนสมบูรณ์ ในส่วนของ Siriraj นี้นะครับก็คิดว่า จะเป็นสิ่งที่น่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง นะครับ มองอีกมุมหนึ่งก็คือว่า น้องๆที่ จบมาก็ดีหรือที่จบมาแล้วก็ดีนั้น ที่จะไปรับใช้สู่สังคมขอให้รับใช้จริงๆนะครับ รับใช้สังคมจริงๆเรารู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างแพทย์ กับคนไข้เนี่ย เดี๋ยวนี้ความสัมพันธ์มันจะห่างออกไป จะด้วยสาเหตุใดก็ตามแต่หรือสภาพการเปลี่ยนแปลงของสังคม ไปก็ตามแต่ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะให้ความสัมพันธ์อย่างนี้ระหว่างแพทย์กับคนไข้เนี่ย เพื่อที่จะลดปัญหาอะไรมากมายเลยผมอยากให้มีจิตสำนึกนี้สู่น้องๆคนรุ่นใหม่ ที่จะไปรับใช้สังคมมากขึ้น นะเพื่อที่จะให้ พี่น้องหรือคนไทยของเราเนี่ย ได้มีสุขภาพดีแข็งแรง แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใด เราอยากจะรู้ว่าคนไทยเรามีจิตใจ ที่เอื้ออารี มีเป็นความเป็นไทยและเป็นแพทย์ไทย ที่จะ ดีหรือเหนือกว่าสิ่งใดๆในโลกนี้ถ้าในด้านอื่นๆนั้นผมคิดว่าอย่างนี้นะครับว่า ในปัจจุบันนี้ แน่นอน ความเปลี่ยนแปลงของโลกมันมากขึ้นในทุกประเด็นก็อยากที่จะให้ทุกคนได้มีโอกาสที่จะรองรับหรือเตรียมตัวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงผมเรียนอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าธรรมชาติจะเป็นตัวผลักดันที่มากที่สุด ผลักดันให้ทุกคน ต้องเตรียมตัวในเรื่องเหล่านี้ นะฮะ เพราะฉะนั้นนี่จะเห็นว่าในส่วนทั้งหลายแหล่ที่เกี่ยวข้อง ผมไม่อยากที่จะให้พวกเรานั้น ได้เรียนรู้เฉพาะด้านการแพทย์อย่างเดียวหรือการสาธารณสุข แต่เราอยากให้เขาเนี่ยได้เรียนรู้ทุกอย่าง นะผมยกตัวอย่างเช่นแพทย์เองก็ดีหรือพาราเมดิก ทุกคนควรจะเป็นตัวอย่างที่ดี ควรเป็นตัวอย่างที่ดี นะว่าควรจะประพฤติตนอย่างไรที่จะเป็นตัวที่ทำให้สุขภาพแข็งแรง ยกตัวอย่างง่ายๆเรื่องงานสาธารณสุข จะดื่มจะทานอาหารจะอะไรท่านต้องล้างมืออะไรอย่างเงี้ย ให้มันเป็นรูปแบบที่ทุกคนเป็นความเป็น นอกจากความเป็นไทยแล้วเนี่ยก็คือใช้ศิลปะในส่วนนี้เพื่อที่จะให้สุขภาพของท่านเนี่ยได้ดีแล้วเหนือสิ่งอื่นป้องกันโรคติดต่อไปในตัวแล้วสร้างสุขภาพ อันนี้แพทย์เองก็ต้องหรือพาราเมดิกเองศิษย์เก่าของเราต้องเป็นตัวอย่างเป็นผู้นำเขาให้ได้นะครับ
ในวาระสำคัญ 120 ปี โรงเรียนแพทย์ศิริราชแห่งนี้ ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตวิญญาณของลูกหลานชาวศิริราช ขอเชิญชวน ศิษย์ศิริราชทุกท่าน ได้ตอบแทนพระคุณแผ่นดิน ศิริราช และสถาบันการแพทย์สยามบินทราธิราช การแพทย์แห่งแผ่นดิน
อดีตความหลังของเราเคยสำราญสร้างเศร้าร่วมกัน ในอดีตต่างเคยศึกษา สุขสมอุราตั้งความหวังมัน เฝ้าเพียรขยันทุกวันตราบจนสมหมายใจกันชีวิตพลันเริ่มต้นสมปอง เราเป็นสุขได้ดีเหมือนเช่นวันนี้ก็เพราะมีสถาบันคุ้มครอง ได้ทำมาหาเลี้ยงชีพไม่หม่นหมองอีกเพื่อนพ้องมีช่วยเหลือเกื้อกูลกัน พบเพื่อนเก่าพวกเราวันนี้ กระชับไมตรีทวีฝังมัน ห่างไกลอยู่หนใดกันต่างคนต่างรู้ใจกันใจยึดมั่น Siriraj สถาบันของเรา คืนสู่เหย้าพวกเราวันนี้ เกษมเปรมปรีไม่มีใดเท่า ปลุกคืนชีวิตทางเก่า อดีตความหลังของเราเคยสำราญต่างเศร้าร่วมกัน
Siriraj แห่งนี้ นับนานร้อยปีที่กำเนิดมา สานตามรอยพระ Mahidol องค์พระบิดาแห่งชาวแพทย์ไทย
Siriraj สร้างสรรค์
Siriraj สร้างสรรค์
ปณิธานร่วมกันยึดมั่นหทัย บริบาลรักษาทุกผู้ทุกวัย ไร้โรคไร้ภัยสุขกายสรา
พวกเราเหล่าล้วนภูมิใจ อยู่แห่งไหน ไกลไกลยังผูกพัน
รักเกียรติเชิดชู
สถาบันยึดมั่น ปฏิญาณสัญญา Siriraj เกริกไกร
Siriraj เกริกไกร
ศิริใจมุ่งไกลสุดฟ้า บริการด้วยคุณภาพพัฒนา ล้ำเลิศวิชาศรัทธาทั่วไทย